ปัญหาของน้องมอสคืออะไรครับ
ปากไม่เป็นทรงครับแล้วก็ยุ่ยครับอยากให้เป็นทรงแล้วก็ละมุนมากขึ้น
โอเคแต่เรื่องความยุ่ยไม่หายเข้าใจอยู่เนาะ
ครับผม
แต่เรื่องความเป็นทรงเนี่ยก็ด้วยความที่ว่าปากน้องมอสเนี่ยแอบบางหน่อยๆนะสำหรับใครที่มีปากประมาณนี้อันนี้เรียกว่าปากบางนะเพราะว่าเราจะ ดูระยะตรงนี้ครับตรงกลางเป็นหลักเลยนะครับอันนี้คือระยะในการวัดปากตรงนี้ไม่ใช่นะส่วนนี้ไม่ใช่นะส่วนนี้ไม่ใช่นะส่วนนี้เป็นหลักเลยอันนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่ากระจับเราจะชัดได้มากหรือน้อยแค่ไหนนะครับรูปที่วาดเนี่ยจะดูเหมือนบางแล้วก็ดูเหมือนกระจับจะแอบชัดไปหน่อยนะครับอันนี้หมอวาดเผื่อเพราะว่าโดยธรรมชาติของปากน้องมอสเนี่ยมันคืนรูปได้ง่ายเพราะว่ามันยุ่ยแล้วก็เป็นร่องส่วนการทำติดกราฟเนี่ยคือช่วยลดการคลายตัวก็จริงแต่ว่าถ้าปากยุ่ยมากๆเนี่ยหัวใจสำคัญก็คือก็ต้องนวดปากให้ดีด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันคลายเยอะคือรูปเยอะนะครับพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับ
ครับ
สู้นะ
สู้
ไปลุย
ก็ไม่ใช่คนดีฉันมันก็ร้ายไม่ได้เป็นเจ้าชายดังใครก็ว่ากันก็ไม่ใช่คนดีฉันก็เป็นแบบนี้ I just want